สวัสดีคนหน้าหีทุกคนเลยครับ วันนี้อยู่กับช่วง อาหารบ้านฉันนะครับ วันนี้มีเมนูนะครับ แกงคั่วกบนานะครับผมนี่ กบนาที่ใช้วันนี้นะครับ ก็ซื้อจากนะคนแถวบ้านนี่แหละครับ โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ สับๆนะครับ สับให้มันละเอียดนะครับ เดี๋ยวกระดูกจะติดคอตายเอานะครับนี่สับนะครับ ตั้งน้ำมัน นี่ ใส่พริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับโอ้ยร้อนครับ ไฟเบาๆนะครับเดี๋ยวจะไหม้เอานะครับนี่ผัดให้สุกนะครับ นี่มันกระเด็นนิดนึงนะครับ ผัดผัดผัดให้มันสุกนะครับ ใส่กบที่เราสับไว้นะครับลงไปเลยนะครับ นี่พริกเกือบไหม้นะครับ ต้องระวังนะครับอันนี้ผมก็ นะ <laughs> นี่ผัดไปผัดไป นี่ หอมนะครับ หอมแสบตาเลยนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับคั่วคั่วนะครับ ผัดผัดไปนะครับ นี่ ระวังไหม้นะครับ เราผัดผัดผัดนะครับ นะครับ เกลือหนึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลทรายแล้วแต่ความชอบหวานนะครับ แล้วก็ผัดผัดผัดนะครับ ปรุงแค่นี้นะครับผมนะไม่ปรุงเยอะนะครับ อาหารบ้านๆนะครับไม่ต้องปรุงอะไรเยอะก็อร่อยได้แล้วนะครับนี่ ครับคนคนเลคนเลเข้าไปครับนี่ ผัดให้แห้งนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ผัดเข้าไป นี่กบยังเป็นชิ้นๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวติดคอตาย ใบกะเพรานะชอบเยอะใส่เยอะนะครับ ชอบน้อยก็ใส่เยอะๆนะครับ ผัดไปนะครับ ผัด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 นะครับ ผมชอบแห้งๆนะครับ ผมก็จะผัดนานหน่อยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ ผัดไปเลยเอื้อ แค่นี้ก็ได้แล้วนะนี่ ใส่จาน อืม เบียร์สักแก้วนี่จะดีมากเลยนะ <laughs> นี่ครับผม แกงคั่วกบนานะครับ นี่ สับไม่ละเอียด นี่ครับผม อ้อม อืมอร่อยเยี่ยม ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม นะครับ ช่องกอกระโดบก็จะขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าใครรับชมจนจบนะครับ บ๊ายบาย นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม